สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามีคลิปที่โคตรจะเจ๋งเลยครับผมสำหรับเรื่องราววันพีชมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับโดยเรื่องราวในวันนี้จะพูดถึงจุดที่เรียกได้ว่าไม่มีแฟนคนไหนนะครับผมเคยสังเกตเห็นได้ในวันพีชจนกระทั่งตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยต้องมาเปิดเผยเองเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโคตรแห่งโคตรแห่งโคตร Easter egg ของโลกวันพีชที่รับประกันเลยว่าไม่มีใครหาเจออย่างแน่นอนอ่ะใครหาเจอแบบก่อนที่เราจะเปิดเผยคลิปนี้นะแล้วแบบซื่อสัตย์นะไม่ได้แบบบอกว่าหาเจอนะผมขอกราบไปเลยว่าคุณโคตรจะแบบเทพแห่งวันพีชเทพแห่งการหารายละเอียดครับแล้วเราไปดูเลยดีกว่าว่ารายละเอียดที่ผมคิดว่าแม่งสุดยอดมากๆอ่ะเป็นแบบความใส่ใจแล้วก็เป็น Easter egg ที่แจ๋วมากๆเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่านี่คือแพนด้าแมนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้มันหายากยิ่งกว่าแพนด้าแมนนี่ครับผมเราไปดูวันพีชนะครับในตอนที่604มังงะดีกว่านะครับผมชื่อตอนว่าใต้ห้วงทะเลเลยครับก็คือตอนที่พวกลูฟี่เนี่ยกำลังจะไปเจอกับคราเคนนะครับผมคือตอนจบเนี่ยเห็นหน้าคราเคนมาถูกไหมครับแต่จุดที่มันเป็น Easter egg เนี่ยมันอยู่ในหน้า13นะครับผมในขณะที่เรื่องราวเนี่ยกำลังดำเนินไปนะครับกูหมวกฟางกำลังคุยกันเรื่องกระแสน้ำลึกอยู่นะครับผมก็พูดถึงกระแสน้ำบนกระแสน้ำลึกไปถูกไหมในตอนนั้นเองหากเราดูที่ช่องของอูซบนะครับเห็นวงกลมแดงๆตรงนี้ไหมครับผมอันเนี้ยนะครับมันคือ ขี้มูกที่ลูฟี่แคะเอาไว้ในหน้าก่อนหน้านี้เห็นปะข้างบนเนี่ยลูฟี่แคะขี้มูกอยู่จากนั้นฉากอุซบพูดเนี่ยก็เหมือนมีนิ้วแล้วก็มีปลายดำๆนะครับผมติดมาด้วยอันนั้นแหละครับผมคือขี้มูกของลูฟี่และถัดไปอีก2หน้าในหน้า15นะครับเราก็จะได้เห็นว่าอุซบเนี่ยมีขี้มูกติดอยู่ที่แขนด้วยครับคืออาจารย์โอดาจงใจวาดอันนี้ใส่มาจริงๆนะนี่ไม่ได้โกหกนี่จริงๆจงใจว่าขี้มูกให้ติดมากับแขนด้วยแล้วเนี่ยมันถูกเปิดเผยมาในงาน One Piece Knowledge King Quiz ครับผมซึ่งตัวของไนโตะอดีต editor ของอาจารย์โอดะเนี่ยได้รับเรื่องต่อจากอาจารย์โอดะแล้วเอามาเฉลยให้เราทุกคนฟังกันว่าอาจารย์โอดะใส่ใจรายละเอียดถึงขนาดนี้ลูฟี่แค่ขี้มูกมาป้ายยังเห็นมาถึงแบบหน้าถัดไปเลยว่าโดนป้ายอยู่เป็นจุดจริงๆอันนี้ไม่ได้แบบหมึกเลอะอะไรเลยนะขี้มูกลูฟี่ครับผมเย็ดเคผมฟังครั้งแรกแล้วแบบไอ้เชี่ยแม่งสุดตีนว่ะอาจารย์โอดะท่านสุดยอดที่สุดแล้วท่านจะแบบใส่ใจรายละเอียดอะไรได้ขนาดนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าฟังแล้วโคตรอึ้งครับอยากจะกราบบูชาชาบูอาจารย์โอดะเหลือเกินครับผมสุดยอดจริงๆกับ Easter Egg อันนี้และนี่ก็คือ Easter Egg สั้นๆที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับผมแบบ Official แล้วหลายๆคนถ้าเจอจุดอะไรที่น่าสนใจอีกก็บอกกันมาได้และเชื่อผมเลยใช่ไหมว่าไม่มีใครเคยเห็นจุดนี้มาก่อนอย่างแน่นอนเป็นจุดที่โคตรลับแล้วเดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยเราลองมาพูดถึงเรื่อง Easter Egg ในวันพีซกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไว้คุยกันในคลิปหน้าในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บๆขอให้โชคดีนะครับผมช่วงนี้ก็คลายล็อกดาวน์แล้วแต่ก็นะครับปลอดภัยด้วยนะครับผมทุกคนอยู่บ้านอย่างปลอดภัยไม่ติดโรคครับบ๊ายบายครับ